ถอยไปก่อน ถ้าคิดว่าเก่งเข้ามา ลูกห่วงอยู่คนเดียวเนี่ย
ขอเดชะ
ไม่ต้องกลัวหรอกอายุ30กว่าล้มไปเอามาพึกไม่กินต้อง50ขึ้นไปแล้วกิน
เอามาพึ่งไปกินเบาหวานก็กินนะ
ขอบใจมากที่ช่วยเราไว้
ท่านพี่ แหมยังกระเป๋า
พวกนี้ไงที่ช่วยเรา
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
ไหวลุงซะลูก
ลุง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าท่านลุง ขุนวังมังนาราเอ๊ะทำไมชื่อเหมือนฉันเลย
ใช่ เป็นเพื่อน รุ่นนี่เขารุ่นน้อง
เหมือนกัน
แล้วท่านน้าออกมาไม่เรียกผมด้วย
โมไปที่ไหนแล้วล่ะ
ขอเดชะ
อย่าให้ขุนวังตากฝนนานเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่นไม่ได้
พระองค์ท่านปลอดภัย
สวัสดีท่านลุงสวัสดีท่านนาสวัสดีท่านหนุ่ม
แล้วนี่มันยังไงกันแน่เขาช่วยเราเอาไว้เนี่ยท่านขุนวัง
หม่อมชั้นกูดาบมังปูโดพระเจ้าค่ะบุคคลทั้งสองคือลูกชายคนโตชื่อว่ามังลายคนเล็กชื่อว่ามังนาลาพระเจ้าค่ะ
อ๋อ
พระองค์ท่านข้าพเจ้า ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยข้าพเจ้าเป็น
เป็นลูกชายของท่านใช่ไหม
อ๋อลูกชายเหรอ
ข้าพเจ้าเป็นคนโตชั่วมังรายพระเจ้าค่ะ
อ๋อมังลาย
เจ้าค่ะ
ถ้าฉะนั้น
มังลายไม่ชื่อเดียวกับข้าเลยนะเนี่ย แสดงการว่าพ่อเจ้าเนี่ยคงจะนึกถึงฉัน
จ้า
ขุนวังมังลาลา
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
โอ้โหดีมากขอบใจมากนะ
ถ้าหากเราได้สองคนนี้ไปอยู่ร่วมเคียงข้างอยู่ในเมืองกับข้าเชื่อว่าไม่มีแผ่นดินไทยที่จะเอาชนะเมืองเราได้อีก
ถ้าเช่นนั้น ถ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์ ก็ได้พี่ค่ะหน้าตาดีทั้งคู่ทั้งหมดเลยเนี่ย
แต่ข้าพเจ้าถูกชะตากับ บุคคลมังราย
ข้าพเจ้ามังราย
ข้าอยากจะแต่งตั้งให้เขาเป็นน้องบุญธรรมของข้า
นับว่าเป็นบุญ ของบุตรชายหม่อมฉันแล้ว ที่พระองค์ท่าน ทรงประทานให้เป็นถึง น้องบุญธรรม ขอเดชะนี่ก็หลานสาวก็ขอฝากไว้เป็นแม่ข้าหลวงในเมืองสักคนหนึ่ง
ได้สิได้
พ่อ
ทรงรับของฉันได้เป็นบุตรบุญธรรมสักคนได้ไหมพี่
ต่อไปนี้ข้าพเจ้ามังลายจะอยู่เมืองใช่ไหมครับพ่อ
ดีตรงกลางร่มนี่แหละ
ข้าพเจ้านั้นจะจดจำถ้อยคำของท่านพี่เตบังยีพระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าต้องการประลองฝีมือกับเจ้าสักหนึ่งเพลง
ฝ่าบาท ฝนตกแบบนี้ฝ่าบาทต้องการประลองฝีมือเหรอ
ใช่ว่าแต่ว่าเจ้านี่ชอบสาบานไว้หรือเปล่า
ข้าพเจ้าไม่เคยสาบาน
โอเคถ้าไม่สาบานประลองได้มา
เพราะฉะนั้นขอเชิญฝ่าบาทอย่าได้ยั้งเลยพระเจ้าค่ะ
เหรอ
ระวังตัวด้วยเมื่อกี้จะลื่นทิ้งแล้วเดี๋ยวเอามาพาดกินอีกตอนนี้
กลัวฝ่าบาทจะลื่นนะสิ
ฮะ โอ้โหโอ้เจ้า แสงอะไรอ่ะ ว่าเนี่ย
ฝ่าบาท
เกิดอะไรขึ้น
ประกายไฟที่พระแสงดาบของพระองค์ กับมังลายผู้นี้ มันลุกขึ้น ยังมีเสียงอัศนีบาท
เข้าตาเลยอะสะเก็ดไฟอะ
ฟาดลงมาอีกเพียค่ะ
ท่านช่วยดูหน่อยสิว่าจะมีเหตุร้ายหรือเปล่า
ขอเดชะ มังลายเป็นน้องบุญธรรมพระองค์ตั้งให้ แต่เสียงอัศนีบาทฟาดลงมาเนี่ย ข้าพเจ้า เป็นนักโหราศาสตร์มาก่อน ขอจับยามสามตา ดูดวงชะตาของมังลาย ว่าจะเข้าได้กับแผ่นดินอาวะหรือเปล่า ขอเดชะ มังลาย เจ้าเกิด เป็นอะไร
ข้าพเจ้ามังราย ในสุทธิบัตินั้น เกิดวันจันทร์ เดือน 7 ปีจอ
ฮะ วันจันทร์เดือน 7 ปีจอ
มันเกิดปีนี้มันจะเป็นกะหรี่บ้านกะหรี่เมืองไหม
ขอเดชะ พระองค์
ว่ายังไง มีอะไร
น้องเรา ถ้าหากเกล้าจะทูลไป พระน้องเรา มังปูดม เจ้าคงจะไม่ว่านะ ถ้าทำนายเป็นความจริงขึ้นมา เจ้าจะต้องรับฟัง มังลายก็เช่นกัน ขอเดชะ พระองค์ตั้งมังลายเป็นพระศรีอนุชาบุญธรรมเนี่ย ก็ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ขอเดชะ มังลายเกิดมาเนี่ย ปีจอวันจันทร์เดือน 7มันเข้าตำรา ถ้าหากสู่ปราสาทแผ่นดินของอังวะ เสวกฉัตรของเดมังยี มันจะจิบหาย
ท่านพี่พูดอะไรอ่ะ ขอเดชะ
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ในเมื่อลูกชายของข้าพเจ้า ตั้งแต่โตจำความได้ ก็ร่ำร้องพ่อ อยากจะรับใช้ชาติอยากจะเป็นทหาร
ถูกต้อง
ขอเดชะ หม่อมฉันมังปูดมขอยืนยันว่าลูกของหม่อมฉัน ให้ความจงรักภักดีเสมอมาพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้ามังราย ขอยึดมั่นเป็นคำตาย จากคำของพ่อมังปูดม ว่าข้าพเจ้ามังรายจะซื่อสัตย์จงรักภักดี ต่อพระองค์ท่านหรือพระนุหัว จะไม่ยอมให้บัลลังก์หรือว่าบ้านเมืองแห่งนี้ต้องสั่นคลอนด้วยมือของข้าพเจ้าแต่ยามใดข้าพเจ้าผิดด้วยคำมั่นสัญญาขอให้ข้าพเจ้าตายด้วยคมหอกคมดาบเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้าสาบานเหรอ
ข้าสาบานพ่อต่อหน้าฟ้าดินข้ายอมตาย
ฝนกำลังตกนะลูก
สาบานพ่อ3 ชั่วโมงเองเดี๋ยวก็หาย
ดูบางลายสมบุกสมบันกระหม่อมหนาตากฝนไม่เป็นไรด้วย
ลิเกแก่ก็จะต้องคุม
เราต้องการ เขาพวกกระหม่อมบางมาอยู่ในร่มนี้
ลิ เกหนุ่มก็ยืนอย่างเงี้ย ใช่ไหมพ่อ
เราตัดสินใจแล้วจะรับบางรายเป็นน้องบุญธรรมของเรา
ฟาบาท
อาจจะไม่เกิดเช่นนั้นก็ได้
นี่กระหม่อมเตือนพระองค์แล้วนะ แต่ถ้าพระองค์ จะเอามังลายเข้าไปในเสวกฉัตรของเดบังยี กระหม่อมก็ไม่สามารถที่จะคัดค้านได้ขอเชิญพระยะค่ะ
เพราะฉะนั้น ขอให้ท่าน จงดูแลมังลายช่วยสอนประเพณีการที่อยู่ในเมือง ส่วนเจ้านุ่นชื่ออะไรนะ
มานาราเจ้าค่ะทูลกระหม่อม
มังนา
เจ้าค่ะ
ไปกับข้าบุกเข้าสู่เมืองพระโค
พระเจ้าค่ะ
ยึดเราแยกกัน เจ้า
พระองค์เสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
เชิญฝ่าพระบาท ไปพี่โชคดีแล้วนะ ไปถึงเรา